สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม bleach soul reaper นะครับ เป็นเกมที่เปิดวันแรกเลยนะ ซึ่งผมก็ได้ลงทะเบียนไปไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่เผอิญนะครับ ไม่ได้ไปลงทะเบียนในเว็บนะครับ ลงทะเบียนแค่ใน Play Store นะครับ ก็เลยไม่ได้ของรางวัลนะครับ จะเป็นโค้ดสำหรับคนลงทะเบียนล่วงหน้านะ ซึ่งผมไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ลงทะเบียนในเว็บไว้นะ ก็อดไปนะครับ คิดว่าลงทะเบียนใน Play Store แล้วนะมันจะได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย สมิธดวน กดเข้าไปยังไง อ๋อ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ระบบนี้ผมยังไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบเกมนี้คร่าวๆกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะ เวล 28 นะครับ พลังก็จะอยู่ที่ 16,900 นะครับ มาดูที่ตัวละครนะครับสำหรับตัวละครเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ รูปแบบการอัพเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับ Bleach Eternal Soul สักเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ การอัปเกรดเราก็มาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดคุณภาพก็จะเป็นกรอบตัวละครนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลเวลนะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็ดาวตัวละคร หากว่าเราเป็น 4 ดาวเนี่ยเราก็จะปลดความสามารถของสกิล 4 ดาวนะ สกิลก็จะเป็นอัพแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี combo นะเกมนี้เนี่ย นี่ครับ ระบบการเล่นก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เล่น Bleach Eternal Soul มาก่อนเนี่ยผมว่าเข้าใจไม่ยากนะ ศึกษาแป๊บเดียวก็เรียนรู้แป๊บเดียวเนี่ยก็เล่นเป็นแล้วครับสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็ระบบกาชานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตู้กาชา limited เนี่ยก็จะมาไม่รู้ครับมาตอนไหนก็ไม่รู้แต่ต้องดองเพชรไว้นะถ้าหากจะสุ่มนะครับ ไม่สามารถดองตั๋วอันนี้เนี่ยที่ใช้สุ่มปกติได้นะครับ ตั๋วสีเหลืองเนี่ยนี่ผมก็พลาดไปแล้วนะครับ ไปซื้อตั๋วสีเหลืองมา10ใบนะ เสียไป 2,000 กว่าเพชรนะครับ นึกว่ามันจะเอามาสุ่มตู้ limited ได้นะ ตู้ limited เนี่ยมันต้องใช้ตั๋วสีม่วงนะ ผมไปซื้อตั๋วอันนี้มาคิดว่ามันจะสุ่มได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้นะ อ่ะโอเคครับ ทีนี้เรามาดูระบบการอัปเกรดดูไปแล้วนะครับอาวุธตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะว่ามันเอาทำอะไรได้สำหรับอาวุธตรงนี้ก็น่าจะเพิ่ม status ให้ตัวละครนะครับ อัพตัวไหนได้ตัวนั้นนะ มาดูที่ตรงนี้กันนะ active ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ quest รายวันเนาะ น่าจะใช่แหละครับ quest รายวันนะ active ตรงนี้ ต่อไปมาที่ตรงนี้เนี่ย adventure ข้างๆ active ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการลงด่านทั่วไปเลยนะสำหรับด่านตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะปลดล็อกตามเลเวลนะคิดว่านะครับ สมมุติว่าด่านที่ 8 เนี่ยมันกำหนดให้เราเลเวลสัก 30 ถึงจะลงได้เนี่ยมันก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็ลงถึงด่านที่ 6 แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะแต่ขี้เกียจลงครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ ตอนนี้กำลังศึกษาระบบเกมไปคร่าวๆอยู่นะว่ามันถูกใจผมหรือเปล่านะ ต่อไปนะมาดูที่การแข่งขันเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับเกมที่เปิดมาแรกๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะ อันนี้ก็พลังที่ 1 ตอนนี้ก็จะเป็นที่ 69,000 นะ ถือว่าดันไปนำเยอะมากๆนะครับ ทั้งที่อันดับที่2เนี่ยพลังยังแค่ 37,000 อยู่เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะประมาณนี้ ผมว่าของรางวัลเนี่ย ไม่ได้ดีเดทเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไอเซนตัวนี้เนี่ยเขาก็แจกฟรีอยู่แล้วใช่ไหมในตรงลงชื่อตรงนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไอเซนตัวเดียวกันนะครับ หน้าตาคล้ายกับคานะ มันก็น่าจะตัวเดียวกันนะครับ แต่ 50 เศษก็น่าจะอัพดาวได้ 1 ขั้นนะ ต่อไปนะครับมาที่การเติมเงินครั้งแรกนะ สำหรับการเติมเงินครั้งแรกเราจะได้ตัวละครลูเคียระดับ SSR มา 1 ตัวนะครับ อันนี้ผมก็จัดไปแล้วนะ 14 บาทเองนะครับ ลองดูนะ ชอบด้วยไงครับตัวละครลูเคียเนี่ย ต่อไปมาที่ login 7 วันตรงนี้มันก็จะมีรางวัล login นะ 7 วันเราก็จะได้ตัวละคร 7 วันเราก็จะได้ตัวละครมัตสึโมโตะมานะ ไม่ใช่ดิ อันนี้วันที่1นี่หว่า 7 วันเราก็จะได้เซอิจิโกะมานะครับ 60 60 150 นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเศษอิจิโกะแล้วก็อาวุธอิจิโกะด้วยนะ ไม่รู้ว่า ทำอะไรได้นะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรางวัล login 7 วันนะครับ แล้วก็ฉลอง 7 ตรงนี้ก็จะเป็นเคสเหมือนกับ Bleach Eternal Soul นะครับ ที่ทำ สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้เงินนะ เงินเนี่ยเราสามารถได้ฟรีนะ คล้ายๆกันครับระบบ ต่อไปมาที่ก่อนแจกเพชรตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็น spin เพชรนะ ก็กำหนดตามเท่านี้นะครับ แล้วก็ limit ก็อยู่ที่ 988 นะ ถ้าโชคดีก็จะได้ 9,888 เพชรนะครับ โดยการกดแค่ 5,088 เพชรนะครับ ก็จะเป็น spin แบบนี้ไปเรื่อยๆนะทางว่าใครมีเพชรเยอะเนี่ย แนะนำให้กดนะครับ อันนี้ผมก็กดไปแล้วนะ ต่อไปมีอะไรอีกที่จะมารีวิวนะ ระบบ gameplay ผมยังไม่ได้รีวิวไปเนาะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูระบบ กาชากันดีกว่า ผมดูไปแล้ว ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ที่ 70 ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะเกียร์หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่า ตัวละครระดับ SSR เนี่ย ไอ้พวกนี้อ่ะ ป้าเนี่ย ป้ามันได้รับยังไง ป้าได้รับเซเลเท ป้านี่จะเป็นตัวละคร limited นะผมว่า ตอนที่เล็งไว้เนี่ยก็จะเป็นป้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาตัวพ่อเอสป้าได้ยังไม่มาหรอ ไม่มาก็ไม่เป็นไรเนี่ยอนาคตมันก็น่าจะมานะ มาเดี๋ยวเราไปดูที่กาชานะ ผมจะสุ่มไปเลยครับ 10 รอบไปเลย ได้อะไรครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ โอ้โห เกินไปเปล่า ไม่ได้สักตัวนะ ไปครับ รอบที่ ไม่ได้เหมือนเดิมนะ ถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าได้มันน่าจะขึ้นเป็นแสงๆนะ โอ้โห เกินไปไหม ขอเอเดนาสักตัวได้ไหม เฮ้ย เอาจริงนี่ เอเดนานะครับ อันนี้ขอเป็นซุยฟงก็ได้นะ อิชชินนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมว่า เก่งไหมไม่รู้นะ แต่ ผมไปเห็นในกลุ่มคร่าวๆนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ดีนะ ดีระดับต้นๆของเกมนะ แล้วเป็นตัวแท้งด้วยไง ผมก็อยากได้พอดีตัวแท้ง มาทำไมครับ ตัวละครระดับ R ไม่เอา ไม่เอา R แต่ก็ได้อิชชินมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ไปครับ แล้วโอ้โห แสงสีฟ้าแบบนี้แล้วรอบสุดท้ายได้ก่อน ขอกดไป1 step ปล่อยไปก่อนครับ ปล่อยไก่ไปก่อนแล้วก็ เอ้า เฮ้ย จบแล้ว นี่มันเป็น อ่ะ เอาแบบนี้ก็ได้อ่ะ อิชินมาแล้ว1เศษผมว่าไม่ได้แล้วแบบเนี้ยแล้วไปเผลอกดแบบนี้ด้วยไง จบแล้วแบบนี้ครับ R มาครับ SR นี่หว่าไม่ได้ R แล้วก็เศษแล้วก็ สุดยอดไปเลยครับ โอเคแต่ก็อย่างน้อยผมก็ได้อิชินนะเป็นตัวแท้งในทีมตัวนี้นะครับผมจะได้เอามา แทนไอชาโดอะ สำหรับทีมตัวนี้ผมจัดเป็นยังไงว่า อันแน่ขายของเขามีขายของซะด้วยนะครับได้อิชินมาปุ๊บขายให้เราเลย100เศษในราคา 1,100 แพงไม่ซื้อ โอเคครับ เอาแทนแชทนะครับเพราะว่า ในทีมมีฮิวตัวนี้ก็จะเป็นโนเอนะเดี๋ยวผมไปอัพอิชินให้ดูเลย ระบบการอัพก็เดี๋ยวอัพให้ดูครับ มาที่อัพเกรดตรงนี้ครับหน้ากากฮอลโลรูปหน้ากากฮอลโลแล้วก็อัพไปอันนี้จะเป็นอัพกรอบตัวละครนะ อัพกรอบตัวละครก็ปกติครับก่อนเราจะอัพเลยเราไปอัพเลเวลให้ตัวละครก่อน ผมซื้อไอ้นี้สักอันนะ40เพชรซื้อสักอัน ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเวล28เลยไหม โอเคครับได้เวล24อิชินน่าจะต้องอัพเยอะหน่อยนะอันนี้27แล้วครับแล้วก็ อัพกรอบไปต่อนะครับตอนนี้กรอบสีฟ้าเรา โอ้เดี๋ยวโอเคได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมอันนี้จะเหลือไว้นะผมจะไม่ทำกรอบฟ้า1ขีดนะอันนี้ก็จะเป็นกรอบฟ้าอยู่ โอเคไปที่ skill ครับ skill ตอนนี้ มันจะใช้ลูกไฟวิญญาณตรงนี้นะ skill เนี่ยเราไม่ได้ใช้เงินนะครับ นี่ครับ ลูกไฟวิญญาณตรงนี้ก็จะรีเรื่อยๆนะมันรีให้เราทุกๆกี่นาทีมันก็ไม่บอกนะว่า อย่างเช่น4นาทีรี1ลูกมันไม่บอกอะไรเลยนะก็คาดการณ์น่าจะ4นาทีสักรี1ลูกไม่ก็1นาทีครึ่งรี1ลูกอะไรประมาณนี้นะครับลูกไฟก็จะใช้อัปเกรด skill พวกนี้นะครับ skill ของตัวละครนะ level up ได้อยู่หรอ แล้วก็จัดไปดีครับเอา28ไปเลย29ได้ไหม โอเคตันแล้วนะครับ ตอนนี้อัพนี่ดีกว่า อิโนเอะเอาสักนิดสักหน่อย อัพไปเลย ระดับ combo เวล20แล้วก็อัพเลเวลไปอีก ตัวฮิวตัวนี้ก็ยังไม่มีนะตอนนี้ในทีม ก็จัดไปครับจัดให้น้องอิโนะเข้าไป ตอนนี้อยากทำอิโนะเป็นเนี่ยผมอยากทำอิโนะเป็นกรอบฟ้ามันจะได้เข้ากับทีมนะ น่าจะได้อยู่ครับผมว่า โอเคครับตอนนี้ก็ไปครับบวก2แล้วไปสีฟ้า ขอให้พลังงานเนี่ยหมดก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวสักรอบนะว่า ระบบ gameplay มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวละครตัวไหนเก่งไม่เก่งเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรขนาดไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะ ไปครับ ต้องพอแล้วแหละ อีกรอบนึงครับโอเค ตอนนี้อิโนะก็เป็นกรอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยกรอบฟ้าทั้งทีมนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมวะ โอเคครับกรอบฟ้าทั้งทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวละครแถวหน้ามี3ตัวละครแถวหลังมี3นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบ gameplay ในการลงด่านสักหน่อยนะครับ ไปครับเราไปตีพี่โลนอีกาคุกันนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับ มันจะสอน เราประมาณ 2 บทนะ จบ 2 บทมันก็เลิกสอนแล้วครับ แต่ก็ถือว่าไม่นานนะ ระบบการสอนก็โอเคนะ ไม่ได้น่าเบื่อเท่าไหร่ ต่างจากวันพันแมนเวอร์ที่ผมไปเล่นน่ะ โอ้โห โคตรน่าเบื่อครับ มันเดินเคสอ่ะ นี่เราสามารถเลือก auto ได้นะ หลังๆเนี่ยมันจะสามารถเลือก auto ได้นะครับ หรือว่า จะบังคับเองนะครับ แต่ผมว่าบังคับเองเนี่ยมีโอกาสที่ชนะมากกว่านะหากว่า เราเจอด่านที่ยากๆนะ อันนี้ผมจะ auto ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไงไม่ทันได้กดช้าไปตีไปแล้วนะครับ อิชินไปครับ อิชินไปครับ กระโดดถีบแล้วทำไมช้าอย่างนี้ กดคูณ1สิไม่ว่า เราไปคูณ2เลยกันนะครับ แล้วไปคูณ3เลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมไม่รู้ว่าสูงสุดมันคูณได้เท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ก็สูงสุดตอนนี้ก็เป็นคูณ3นะที่ผมเล่นตอนนี้นะ ซูฟงตีไปครับ แล้วก็อิชินันตีไปอีกแล้วนะครับ กระโดดฟาดไป ผมว่าแหลกๆนะ รู้สึกว่าแหลกๆนะครับ นี่ครับระบบ gameplay มันก็จะมีแบบนี้นะ มันมีการ combo ของตัวละครด้วยนะในทีมอ่ะ ถ้าหากว่าตัวละครไหนมัน combo กันได้นะมันก็จะไปตีต่อเนื่องนะ สลับกัน combo ไปนะ ประมาณนี้เลยครับสำหรับระบบ gameplay นะ ไปครับซูฟง ulti ไป จกสะดือไป1จกท้องไว้แล้วก็ตายไป1ตัวครับ แล้วก็อิชินันตีไปอีก ตัวแทงก็ยืนไว้แถวหน้านะครับ ไปแล้วก็อิจิโกะลูกมันไป แล้วก็มัตสึโมโตะ ulti ไปครับ ไม่ใช่ ulti ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ แล้วก็อิโนะฮิวมาก่อนอิโนะของใครอิโนะของเรานี่ว่า แล้วฮิวไปตั้งพันกว่าอิโนะทำไมเลือดไม่ขึ้นเลยตัวละครมัตสึโมโตะเรา ไปครับซุยฟงเรายังแรงอยู่แล้วก็เนี่ยครับ combo มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับสำหรับระบบ gameplay เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมว่าก็สนุกนะ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับเล่น ขำๆนี้ได้อยู่นะ ไม่แย่ครับ อ่ะโอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในการมาเล่นวันแรกนะก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเล่นยาวได้หรือเปล่านะก็รอดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปในเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูของดี ทิ้งท้ายครับ อ้าว ดูไม่ได้ จบละ จะไปให้ดูยูรุจิแช่ออนเซ็นสักหน่อย โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับไว้แล้วก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ บุยบุยบายบายแล้วก็สวัสดีครับผม